ปัญหานักท่องเที่ยว ฟรีวีซ่าในภูเก็ต ตอนนี้คือน้อยแขกมันน้อยไง คือปัญหา มันคือแขกน้อยด้วยช่วงนี้และรถเยอะ และไม่มีแขกและแย่งแขกกันแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เหลืออยู่คือ ไม่มีคุณภาพไร้คุณภาพ นะ คือ อยู่กันคือ มันไม่ใช่นักท่องเที่ยวมั้งมันเหมือนกับคนมาอยู่อะ มาอยู่สักเสีย เดือน สักเดือน นักท่องเที่ยวมันต้องมีคุณภาพดิ นี่ฟรีวีซ่า คืออาการหนักอะดูภาพผมให้ดูภาพอันนี้ คืออันนี้ภาพบางส่วนนะผมเอามาจากเพจ ข่าวท้องถิ่นในภูเก็ตนะฮะ คือภาพแค่บางส่วนว่าที่ไม่ได้ออกสื่อมีอีกเยอะที่เหลวแหลกที่เหลวไหลที่ทำอะไรก็ได้ตามใจฉันนะ something อะ <laughs> คือมีเยอะแยะมากคือเนี่ยปัญหาฟรีวีซ่าถึงไม่รู้บริหารประเทศกันยังไงนะ คือ ปีนี้เนี่ยหนักกว่าช่วงโควิดอีกถ้าเทียบกันนั้นนะ โควิดว่าหนักแล้วนะอันนี้หนักกว่าอีก ในข้าวของก็แพงไอ้ที่ถูกกันคือ ถูกที่ถูกกันคืออะไรรู้ คิดเอาเอง คือไม่อยากพูดมากอะไรเลยคือจริงๆนะแต่ปัญหามันคือมีดู นะตามนั้นนะตามคลิปอะไรให้ดูคลิป ว่าคิดกันอย่างไรเนาะ เพราะว่า